Bengawan Solo dengan irama alunan Nong Cino. Pak Mloyo pulang jalannya keloyoran.
เหล่ลั่งกันนะครับนะ
อุ้ย
อุ้ย
อุ้ย ห้าเบรกมืออยู่พักหนึ่งแล้ว
มืออยู่ไหนอ่ะ
ตีน
เฮ้ยเขาเรียกเบรกมือเรือกันนั้น
เออนะ
ไอ้ด็อกไม่รู้เรื่อง
Jalannya miring-miring itu dong belum selesai menaku Nong Cino. Pak Mloyo terguling ke Bengawan Solo dengan irama alunan Nong Cino. Pak Mloyo pulang jalannya keloyor.
ทำไมเนี่ย ทำไม
เล่นก็ไหวรีวิวรถแบบล่อล่อมิน พี่ก็ลองเดินแบบเตะๆมันก็มั้งเดินไม่ได้อ่ะ
เมื่อตอนเดี๋ยวไปแลหม้อแหละ
ใช่อะ
ไปตาย ใจตั้งใจริวแล้วคือไปตายแล้วเกิดไหมตึงจะรอ
อย่าว่าน้ำตาเล่นเราเมื่อกี้ว่าน้ำตาเล่นเรามินดีคันนี้สวยนะมินนะ Honda Accord
อุ้ยตัวท็อปนี่เบอร์
Honda Accord ปี 2017 แล้วมินวิ่ง 70,000 โล นี่คันนี้พิเศษเลยมินเล่ข้างในนี้จานขยายเต่าตาดเลย โอ้เลยจานเบรกกดนะ
เกเท้าแม็กเลยเบอร์
นี่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยเลย
อ๋อเบรกดีขึ้น
ใช่ครับ
กันนี่
ครับ
Accord ปี 2017 เครื่อง 2.0 ค่ะราคาอยู่ที่
755,000 บาท ตกแต่งมาเรียบร้อย ฟันธงว่า
เอา
สวย
เอาเอง ใครไปซื้อเองอะนะ